ทำเค้กใบเตยฝอยทองกันค่ะ ทำง่ายอร่อยสูตรนี้นุ่มมาก นุ่มข้ามวันไปลงมือทำกันเลยค่ะ ทำไม่ยาก ไข่แดงเบอร์หนึ่ง สามฟอง น้ำตาลทราย สี่ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อย น้ำมัน สามช้อนโต๊ะ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำใบเตยเข้มข้น หนึ่งร้อยมิลลิลิตร คนให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป แปด ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีแล้วใส่ผงฟูลงไป หนึ่ง ช้อนชา คนให้เข้ากัน พักไว้ก่อนค่ะ ไปตีไข่ขาว ไข่ขาวที่แยกจากไข่แดง ตีจนกว่าไข่ขาวจะขึ้นฟูแล้วก็ตั้งยอดแข็งนะคะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ นำไข่ขาวบางส่วนนะคะ ลงไปผสมแบบนี้เลยค่ะ คนให้เข้ากันอย่างเบามือค่ะ แล้วก็เอาส่วนที่ผสมแล้วนะคะ เทลงไปในกระมังไข่ขาวเลย คนให้เข้ากันอย่างเบามือค่ะ ไม่ต้องคนนานนะคะ คนพอเข้ากัน พิมพ์ที่ใช้อบขนมทาน้ำมันบางๆนะคะ เขาจะได้ไม่ติดค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อขนมลงไปเลยค่ะ ใส่เกือบครึ่งแต่ยังไม่ถึงครึ่งนะคะ กะว่าให้ฝอยทองอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีค่ะ แล้วก็เทแป้งทับลงไปนะคะ เคาะเบาๆไล่ฟองอากาศแบบนี้ค่ะ นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลย หม้อทอดที่เบลใช้วันนี้เป็นของกาบอค่ะ หม้อเก่าใบเดิมนั่นเอง ใช้ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ หม้อทอดแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ เปิดดูบ่อยๆด้วยนะ ของเบลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนฟังสูตรไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์ ถ้าใครสนใจหม้อทอดคอมเมนต์ไว้นะคะ